สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีชาวแฟนเพจด้วยนะครับ นี่ครับ มาแต่เกี่ยวข้าวครับ วันนี้ก็15ไร่นะครับ นี่ เสร็จจากเกี่ยวข้าวครับ นี่มีคนสั่งนะครับ นี่วันนี้ก็ จะทำงานแล้วครับ นี่ ถ้าใครสั่ง ขายอย่างเดียวนะครับ นี่ดูครับดูใหญ่ไหมครับ ผมว่าใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับ ตอนเอามาครับ ผมว่ามันไม่ใหญ่นะครับหลังนี้นะครับ ตอนเอามาก็ หลังเท่าตะกร้อนะครับ นี่ครับ ผมใช้น้ำมันนะครับ อัดนะครับ ตอนอัดมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าเอายากนะครับ นี่ครับใหญ่ไหมครับ นี่ ก็บอกไม่ถูกนะครับว่าใหญ่เท่าไหร่นะครับ มาดูครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ก็ เห็นไหมครับ มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ ผมว่าโอเคครับรังเท่านี้นะครับ นี่ก็ รังนี้ผมจะเปรียบเทียบยังไงนะครับ เท่าอะไรนะ ก็ไม่เท่าล้อมอไซค์นะครับ ก็ไม่เท่านะครับ นี่ครับ นี่ หลังละโลนี่ได้อยู่แล้วนะครับ หลังนี้น่าจะโล5นะครับ นี่ก็จะใช้ไฟนะครับ เพราะว่าจะเกี่ยวข้าวนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเกี่ยวข้าวครับ ต่อไปนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นครับ นี่มีคนสั่ง2 โลนะครับ นี่ดูครับนู่นครับ หลังนู่นครับ นี่ก็หลังนี้ครับ นี่ ต่อดูยังไงถึงเต็มนะครับ ลูกสวยนะครับ เห็นรูไหมครับ นี่ครับหลังนี้นะครับ เห็นดำๆนิดๆไหมครับ นี่ แปลวเล็ก แล้วแปลวโด่งนะครับ ประมาณ1 เซนนะครับ แปลวนะครับ ลูกเต็มแน่นะครับ นี่ครับ นี่หลังนี้นะครับ หลัง อาจจะเล็กนะครับ แต่ได้โลแน่นอนครับ โล5นี่มีครับ นี่ครับ ถ้าแปลวอย่างนี้นะครับ นี่ก็เริ่มพากันโด่งแล้วครับ ตัวนี้ก็โด่งประมาณ1 เซนแล้วนะครับ โด่งมากไม่ดีนะครับ จะล้างนะครับ นี่ก็ ที่มาไว้ตรงนี้นะครับ ดำนาเสร็จหมดแล้วค่อยไป ล่านะครับ เห็นไหมครับ นู้นครับ เห็นไหมครับนี่รังนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ2 โลแน่ครับ โลละ700ครับรังนี้ใหญ่นะครับ นี่ รังนี้ครับนี่ผมเป็นคนเอาไว้นะครับรังนี้นะครับ นี่ รังนี้นะครับจะเปรียบเทียบนะครับเท่า ล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ เท่าขอบล้อนะครับ ไม่ใช่ขอบยางนะครับขอบล้อนะครับรังนี้นะครับใหญ่ครับ แถวบ้านผมถ้าได้รังเท่านี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ดูครับดู5 ลังนะครับมาไว้ตรงนี้ครับนี่ ต้นมะขามนี่ลังหนึ่งครับ ทำงานแล้วนะครับ ดูครับ มีคนสั่งก็พากันจัดเลยนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็เลยพากัน ทำการแสดงนะครับ จะสายไฟนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ไม่ดราม่านะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ ก็รอเพื่อนครับ วูดวูด <laughs> ครับ นี่ครับ เป็นไปได้ให้เป็นบินซินนะครับน้ำมันนะครับ นี่ครับ ถ้าบินซินจะลุกเร็วกว่านี้นะครับ นี่อันตรายนะครับ เด็กๆอย่าทำตามนะครับ นี่ครับ ไม่แนะนำกลางวันนะครับ ถ้าจูดนะครับให้เป็นกลางคืนนะครับ เก่งสิเพิ่นในนาเพิ่นเป็นหรือ นี่ครับ นี่ ซื้อเอาไฟมันละหมดแล้วซื้อ เนี่ย นี่ครับ แย่งกันนะครับ นี่ แย่งกันเอาครับ แย่งกันเอานะครับ เออ ไฟละมอนก็ทัน ไฟมอน นี่ครับ อันตรายนะครับ อันตรายครับ อย่าทำตามนะครับ เก้งขึ้นมันเลยแม่ ไฟก็เลยเก้งหามันน่ะนะ โอ้ มาเลยแม่ปุ๊ ไล่มันอยู่ โอ้ ไล่มันมา
บ่ได้หนีตายซะเลย
เออ ทอดเหรอ โอ้ ไฟมาพี่
บ้า บ่มีปอเต็มขนาดเรา
<laughs> ดูครับ สดๆ นะครับ อันตรายครับ มาเลย <laughs> มึงได้ <laughs> มาไวๆ เอามุดมาพี่นา
นางพญายังบ่ตายสู
เออ เก่งโอ้บัว โอ้ โอ้
อย่าล้น อย่าล้น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นางพญามันยังบ่ตายโอม
เออ <laughs> มึงหนาว ปาดออก ถอนถึงนี่นิ่ง ปาดเอาเลย บ่ต้องแกะนิ่ง เลื่อยผ้าเลยนิ่ง <laughs> กูเรียกก่อน <laughs> อันตรายนะ อันตราย ถ้าไม่ได้ใส่ชุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยนะครับ
เออ
ไฟอันนั้นละหมอนก่อน มันจะอยู่จอมนะครับ ถ้าเราจูดเอานะครับ ตอนนี้
ไฟน้อยโพด
ดูครับ ไม่ทราบว่าคุณทำคอนเทนต์หรือยังไง
เด็กและเยาวชนห้ามลอก
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ได้ถ่ายทำหรือการแสดงใดๆ ไปละ
ไอ้เด็กนี่
ดูดูดูครับดูดู
ใครมีดอกเอ้ยแบบ
มึงจะไปทางเสื้อเมียทางเถื่อนหัน
นี่ครับ
มึงเอาไปเถอะ
บ่ได้เอาได้จะไปทางเสื้อเมียมันออกมาติ บอกหัน
เอ้ยเอามาฟ้าไปเลยโอมเออ ยับมาอีก ยับมาอีก
นางพญายังไม่ได้ตาย
โอ้ยไฟหันหมอน
โอ้ เอาเจือคอดนี่ วันสิ้นเฮ้ยมือนี่เนาะ
ไล่
อันนี้จะกูพูดทำมัน
อ๋อ เอาปลาลงขี้ดินมุดนะ กูจะทอดน้ำมันซื้ออีกนะพอรอ
อย่าเงี้ยอย่าเงี้ยกูเอง
โอ้ โอ้อันตรายนะครับอันตรายครับ
ชื่อไว้เด้อมุ้ยเงี้ยห่าง
บอกว่ามันเยอะห่างนี่มันเผาหยะผม
พอนี่มันยังไม่รู้มันคิ้วได้
บุกูทอดซื้ออันนี้นะมุดมึงนี่นะ
วะ มันอ้อแล้ววะ มันอ้อเพื่อนแล้ววะนี่นะ
มุดมึงเนี่ยมันละไม่มุดเบิดก่อนหนะ
ไม่ตายยังอยู่
โอ้ย โอ้ย
นี่
อย่าอยู่อย่าเอ็ดกูเองตัวนี้ มาละมุน
<laughs> นี่ แย่งกันครับแย่งกันทำนะครับ
ว่าแม่มันมึง
อันตรายนะครับ
นางพญาตัวนี้
<laughs> น่าจะฝึกมาดีนะครับนี่น่าจะ ดูหนังจีนเยอะนะครับ
เจ้าหัวแดงไงเจ้า อย่าว่าสกันอยู่
ฮะ
เจ้าหัวแดงเนี่ย
หัวแดงเลย
หัวแดงมาต่อหัวแดง เป็นยังไง มาดูกันครับต่อหัวแดงนะครับ
ใส่หัวดำนะครับ
โอ้จริงๆด้วยครับเพราะว่า
อ๋อนางพญานางพญามัน
โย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 
โอ้เพราะว่าแถว
เสื้อเด็กกูขาว
ไม่ว่าจะได้ตัวนี้วะตัวละ100 200ซื้ออยู่นี่
เขาเลี้ยงนะเขาเลี้ยงไปได้วะ
ไปนั่นเลย
เขาเลี้ยงสตะข่ายไว้ได้
นางพญาได้นี่
เอาไปเอาไปเอาไป
ต่อหัวแดงครับรังนี้นะครับ
แม่มันวนมึงนี่แม่อยู่นี่
ตายซะ
เย็นนี่นะ น้ำตีนไอ้นี่หันน้ำพับมานะ
เฮ้ยไอ้ดอก
เจ้าหัวแดงเลยครับ
เพราะว่าแถวบ้านผมไม่มีนะครับต่อหัวแดงนะครับนี่เอามาแต่ทางไกลนะครับ ไม่เดี๋ยวเขาบุมอดก่อนแบบนี้เอามือไปทำไปได้เหรอ
จับลูกไปมัน
จับจุดตะลุ
รุดออกเสร็จเลยเนาะ
เขาอยู่ว่าเรื่อย
รุดแล้ว ก็ส่งงาม พลิกไปพลิกมาเนี่ย
หลุดออกแล้วนะครับ
กูว่าหลุดออก
อ๋อ สึกกระสอบ
นางพญายังไม่ได้ตายเลย
ยังมั้ย
ได้อยู่
มันปีนรถ
นี่โยกขึ้นมา
กูว่าเกือบ 2 โลหัง
นี่ครับ ตามเป้าหมายครับ
นางพญา
ลูกใหญ่ครับ รังนี้นะครับ เออ นางพญามันนี่ดิ
บ่ลม ไป ไป ไปเอาเรื่อยไปมาบ่ลม
ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
อันนี้ดิ
นี่